แล้ว อะไรนะ ใครบินไปไหมเนี่ย ใครบินไปบ้างครับ
ไม่มีเพื่อนอ่ะ
มีปะ บินไปบ้างเออไม่มีเพื่อนพี่เอาเองพี่
เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนก็ได้
ใช่ แล้วไปแต่ ง่วงเลยอ่ะ เหนื่อยมากเลยอ่ะสอบไม่ได้อ่าน ไม่ได้สอบเลยครับจะสอบเอง ถ่ายรูปกัน เดี๋ยว
ไม่เห็นไม่ถ่ายกันทั้งนั้น ไหน
ครับ
ไม่เห็นเลย
ไม่รู้เห็นเปล่าด้วย
ไม่เห็นเลยแต่ไม่ควรเอามือขึ้น
ฉันก็แทบจะไม่เห็นเลยละ
ครับ
ไม่เห็นหรอก
ครับ ได้ครับ
แต่มันต้องการไหน
ครับ
มัน ไม่ถึงต้องยื่นไปขนาดนั้นให้น้องถ่าย
ครับ
ฉันซูมไม่กดฉันเอง
ขอโทษ พี่จะมาสวัสดี
วันครับ
ด้านนี้เลยเหรอ
โปรดทราบรถเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน 4กนหนู340
ครับ
หมายเลขทะเบียน 4กนหนู340 ขณะนี้รถของท่านจอดในที่ห้ามจอด กรุณากลับไปที่รถของท่านด่วน มิฉะนั้นเจ้าหน้าที่จะดำเนินการล็อกล้อขอบคุณค่ะ
ฝากดูแลพี่อ้นด้วยนะ
ได้พี่โอ๊ตไปแล้วนี่
ใช่ ดูแลตัวเองดี
นี่บอกตัวบอกกูใช่ไหม
ๆดูแลตัวเองดีๆนะ
โอ้ได้
ฝากดูแลพี่อ้นด้วย
พี่อ้นไม่สบาย
ลงมือเหรอ
ใช่ คนที่ไปกับพี่อ้นเมื่อวานก็ไปไม่รู้อะ
ทำไมของเยอะ
นั่นสิ แบกอะไรมาเยอะแยะไม่รู้
มีระยะ ตัวกับระยะหัวเข่า มีระยะเท้า
นี่อะไรอ่ะระยะเต็มตัวขอถ่ายรูปหน่อย
รัวกันทำไมเนี่ย
บอกศิลปินแป๊บนึงแป๊บนึง
เอาไปก่อนเอาไปก่อน
เขาไม่ถ่ายแล้วต้องไปปรึกษา ต้องปรึกษาว่าจะถ่ายได้ไหม
กดอะไรมาเนี่ย
ถ่ายไม่ถ่าย
ทำไมฝีมือการถ่ายรูปถึงได้ย่ำแย่ขนาดนั้น
ไปดูหนัง
ดูอะไรเหรอ
พี่ไอ้นี่หรือยา
แมนนวลของฉัน
มันต้องทำอะไร
โอ้
ถามกินยังหรอกยา
กูบอกตอนไหนว่ากูยัง
พี่แก้ว พี่แก้วกูพูดตอนไหนว่ายัง กูพูดตอนไหนว่ายัง
ครับ
เออกูก็บอกว่ากูบินแล้ว ได้ยังไม่ยัง
ครับก็เข้าไปทานข้าว มาเลย
ไหน
มาแล้วนะ ขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยนะ
ประมาณนั้น โดนเตะแต่เช้าเลย อะไร
บัตรประชาชนกับ
ยัง